สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เด็กหอนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอ่างทอง ซึ่งเป็นสถานศึกษาที่ใหม่ของก่อนเองนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
ย้อนอ่ะ
ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้เป็นสนามไททันนะครับ สนามลู่วิ่งครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะพาไปกินอะไรนะครับ ตามไปเลยครับ ไป ถึงร้านแล้วนะครับ เข้าไปกันเลย ตอนนี้ส้มตำก็มาแล้ว เนี่ยแซ่บมาก
ทะเลนี่เขาเอากุ้งดิบหรือสุก กุ้งอ่ะ
เออ ซีถามก๊อตดิ เอาสุกหรือดิบ
เอากุ้งดิบหรือกุ้งสุก จะได้ลวก
เอากุ้งอะไรนะ
กับพร้อมปลาหมึกไง
ลองแท้ถามดู
ของแค่นั้น
ส้มตำปูปลาร้า
อืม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 
แม่ค้าหมูยอมาเพิ่มให้อีก คือใจดีมาก
แม่ค้าใจดี
มาเลยครับ
กอด
เป็นร้านเดียวกันกับที่เรามาเมื่อวานนะกะเพราถาดที่เรามาเมื่อวานนะ
เอากุ้งดิบหรือกุ้งสด เอากุ้งดิบ เอา
ยังยัง
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาไปให้ อืม
อันนี้เราก็สั่งกะเพรากะเพราถาดเพิ่มมาด้วยครับ
เท่าไหร่แม่ค้า หกสิบบาท ตำ
เขาตำอะไร
ตำทะเลไง
ตำทะเลกุ้งหมึก
ตำทะเลกุ้งหมึกเนี่ย
ใส่ปูด้วยเปล่ามีปูม้า
กำลังตำอยู่เนี่ย กำลังตำอยู่เนี่ยมีปูม้าด้วย
ลวกเอา
ถ้าเปลี่ยนนะทันไหม
มาเล่น
ไม่ไม่ทันแล้วเพื่อน
หมูยอ
ตามไปแล้ว
หมูยออร่อยมาก
ลงคุกไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ใส่ยัง
ปูม้าไข่ยังครับอ๋อ
ยังไม่ได้ใส่
ยังยัง
ยังไม่ได้ใส่
ป้ายังไม่ได้ทำทำให้คนอื่นก่อน
แซ่บหลาย
อ๋อไม่เอาไม่เอาปูม้าครับ
ยังไม่ได้ทำ
ได้
เอ้ยป้ายังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำ ทำให้คนอื่นก่อนก็สั่ง
อ่า
มีมีตำกุ้งสดไหม
ตำกุ้งสดครับ
มีมี
มีดิ
มีมีมี
แซ่บหลายหลาย
ไม่เห็นนะกุ้งป้าเป็นกล่องอะนะ
ตำทะเล
กุ้งสดเพิ่งเอาลงเมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อ เพื่อนผมเปลี่ยนจากตำทะเลเป็นตำกุ้งสดได้ไหมครับ
ดูไหมเพื่อน
ได้
แซ่บมาก
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
กี่บาท
ห้าสิบห้าสิบ
โอเคบรรยากาศภายในร้านนะ
เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวเอาไปให้
ไปนะ ครับโทรมาได้มาถึงแล้วก็โทรมา
อืม
กุ้งสดหมูยอ
แค่แรกเพื่อน
ไม่อารมณ์ไหน
ไม่แพงเลยครับ
ไม่แพงแล้วป้าขายให้พวกหนูไม่แพง รสชาติเป็นไงพอได้ไหมลูก
รสชาติดีมากครับ
ที่เคยเคยไปกินมาเป็นไง
ป้าก็ขายไม่แพงป้าก็ขายไม่แพงหรอก
สู้เขาได้ไหม พอจะสู้เขาได้ไหม
ร้านนี้แซ่บสุด
ข้าวมีจานละสามสิบก็มีสี่สิบก็มีแล้วแต่สั่ง
ข้าวธรรมดาสามสิบบาท ล้นจาน พิเศษ ต้องใส่ถาดและจานมันล้นครับ
ไม่รู้หมดครับ
อยากมาร้าน คอมเมนต์ได้ใต้โพสต์ YouTube ครับ เดี๋ยวส่งพิกัดให้เลย
อืม
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
ราดหน้า ลาบ
ลาบ
มีทุกอย่างลาบยโส
ผัดไทย
ยำหมูกรอบ
ยำหมูกรอบ ลาบหมู มีทุกอย่างขอให้สั่ง
มีหมดยำหมูกรอบ ทุกอย่าง
พวกเล็ก
ซกเล็กมีหมดครับ
เดี๋ยวให้หนูสั่งนะป้าก็จัดให้
อ่าเบ
ขอแค่ลูกค้าสั่งมา แม่ค้าพ่อค้าจัดเต็ม และไม่แพงด้วยครับ
ห้าสิบหกสิบแค่นั้นห้าสิบหกสิบแล้วแต่สั่ง
เอ๊ะ
ต้มยำรวมมิตรทะเลต้มยำมีอะไร
มาเลยไม่มีผิดหวังครับร้านเนี้ย
ยำก็มีต้มแซ่บก็มี
ต้มยำไก่บ้าน
โอ้ มีทุกอย่าง
ต้มยำมีหมด ไก่บ้านมีหมด
มีหมูมีของป่ามีปลาไหล
ไม่ถ่ายแม่ค้าเลยอ่ะ
มีกบ มีหมูป่า มี
ร้านเล็กธรรมดา
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ร้านไม่เล็กไอ้ร้านไม่ใหญ่นะฮะร้านไม่ใหญ่นะ
ร้านไม่ใหญ่
แต่รับรองความแซ่บ
ร้อยยี่เอ้ยร้อยเดียว
มีหลายอย่างครับ
ร้อยเดียวใช่ไหม
อันนี้กำลังตำส้มตำอยู่ไหมครับ มาอุดหนุนได้ครับ มาเลยครับ ใต้คอมเมนต์ได้ พร้อมส่งพิกัดให้ครับ
โอเค
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องยามเซาเรคคอร์ด รายการกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เด็กหอด้วยนะครับ เราจะไปดูกันว่า อี พี ที่สี่ เราจะไปกินอะไรกันนะครับ